เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นน่ะ ลืมกันอีกแล้ว อย่าลืมนะครับทุกคนกดไลค์ให้ถึงเจ็ดไลค์ด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวปืน WSP สวอร์ม กันนะครับ เป็นปืนหมวดหมู่ เอส เอ็ม จี นะ กระบอกเล็กคล่องตัวด้วย ยิงรัวด้วยนะครับ จุดเด่นของเขา เรามายิงแบบโหมด multiplayer กันก่อนนะครับ ก็ สบายๆนะ ก็แบบยังไม่แต่งระยะใกล้ก็ยังชิลอยู่ ระยะกลางนี่เริ่มแบบไอ้นี่ละ เริ่มลำบากนิดหน่อย และนี่ แบบโดดร่ม เกาะสามแผ่น โอ้ ยิงตัวใกล้ๆอะตายอยู่ เอาเรื่องอยู่ โอ้ ตัวนั้นไปต้องใช้ แม็กหนึ่งเต็ม ตัวไกลๆอะ โอ้ ตัวไกลไม่ต้องพูดถึง ตัวขี้นะ และนี่ก็คือแบบแต่งแล้ว อือ เรามาลองแบบ เกาะสามแผ่นดูก่อน โอ้โห นิ่งกิ๊บ โอ้โห โอ้โห นิ่งอยู่ แต่ตัวไกลนั่นก็น่าจะไม่ได้เหมือนเดิม เฮ้ย แต่ยิงตายอยู่ ร้อยนัดยิง โอ้โห แล้วเมื่อไหร่จะตายอ่ะ โอ้ แนะนำว่ายิงระยะใกล้ดีกว่า ก็ปืนมาสร้างมาระยะใกล้อะเนาะ โอ้โห เอาเรื่อง และอันนี้แบบ multiplayer ไม่มีเกาะ อืม โอ้โห ก็ยากเหมือนเดิม ผมว่าถ้าเล่น multiplayer ต้องไปเปลี่ยนแม็กนะ ยกช้าไปหน่อย มา เราไปลองในโหมดโดดร่มกันเลยดีกว่า อุ้ย โหดมาก อุ้ย ไอ้เหี้ยมึงใครเนี่ย ก่อสี่แผ่นเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม ตายโคตรยากโคตรเย็น ไม่อยากจะเชื่อ ก็มาไงเนี่ย ชิบหายแล้ว อุ้ย อุ้ย ยังได้อยู่ อือ เฮ้ย เข้า เข้าก่อน อุ้ย กล่องทองสองอันเลยเหรอ ล่วง เฮ้ย เฮ้ย แม่งเอ้ย ยังอยู่ เฮ้ย อือเอ้าแล้วทำไมกูยิงไม่ได้อ่ะ ถ้าสามแผ่นจะเป็นไงก็คิดดูเนี่ยดูอันนี้ผมมีเกาะสามแผ่นนะไอ้นี่น่าจะมีสี่ รู้จักทรงยิงกูไม่ยุดอย่างงี้ ปึ๊บขออนุญาตโผล่ไปดูนิดหน่อยล่วง ล่วง ล่วงล่วงหมด ผมเก็บไปสี่นะครับชิวๆ ปืนโหดนะครับทุกคนเอาไปเล่นกันได้เลย แล้วเอามาร้อยนัดด้วยนะครับ ชิวๆร้อยนัดอะ บ้าพลังจัดอะ อืม เฮ้ยเชี่ยผมยิงไม่ตาย โอ้ยเจอระเบิดเจออะไรบ้างเนี่ย เจอ โอ้ มันคือตายยากตายเย็นแท้ เติมกระสุนให้พร้อมแล้ววิ่งออกไป ล่วง ล่วง อุ้ยอุ้ยเชี่ย เฮ้ยมันอยู่ใกล้ๆด้วยนี่หว่าโอ้แย่ละ โอ้โหไม่ไหวว่ะ กูยิงไม่แม่นเลยวะเชี่ย อุ้ยโอ้ย เจอพวกมีดพวกดาบอีกแล้ว อะไรหนุ่มยิงไม่โดนกูเลยนะนะ อุ้ยเพื่อนสวยมาก โอ้เพื่อนช่วยชีวิต โอ้เพื่อนก็เป็นแบ็กเซลเหมือนกันตระกูลแบ็กเซล ตระกูลแบ็กเซลเราต้องช่วยกันเพื่อน love ไอ้เหี้ย ไอ้นี่มันไม่กลับเข้าเกมสักทีวะสนุปด็อกกูนี่ โอ้ยเอ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยมันวิ่งเข้ามาซัดกูระยะจูบเลยโอ้โหงอมโดนอีดาบอะไรอย่างงี้กูงอมเติมก่อนก่อนเพื่อนรอก่อนก่อเต็มเท่ากับมีชัยไปกว่าครึ่งสวยหึใครลงมาข้างล่างสวยเพื่อนเพื่อนโหดมากตอนนี้โอ้ยมันอีกแล้วกูโดนอยู่ตัวเดียวโอ้โหไอ้เอ้ยโอ้ยกูโดนตีเขากูโดนเคียนผมโดนเคียนครับทุกคนจะหมดเวลาแล้วโอ้โอ้หมดเวลาแล้ว
बाइक वाला
ก็จบไปเป็นที่ยี่สิบเก้าคิวนะครับโอ้โหเกือบสามสิบคิว
बताया नहीं, अगर फटेगा तो बताएगा।
เออมันพูดอะไรเนี่ยเอา
क्यों ऑटो रिन्यू करके कुछ है क्या?
เอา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 กูไม่ฟังปิดเลย <laughs>
Nice one, SHONiN.
เย้มันบอกในวันโชนินว่ะเย็ดเค
แต่ดาร์กไลท์เธอแม่งอย่างเบียวอะจะบอกให้
ไม่เบียว
ไม่เบียวก็แย่เลย
Yahoo!
โอ้เหรอ
G G, man.
มาอันนี้ก็เป็นโหมด multiplayer ที่ผมก็ไปแต่งมาให้มันเหมาะกับโหมดนี้นะแล้วก็จะมาดูกันว่ามันดีหรือเปล่า โอ้โหไม่มีใครโผล่เลยวะโอ้โหเราจัดไปก่อน สี่คิว สวย สวย ผิวมากนะครับแต่งแบบนี้คือผิวมากยี่สิบห้านัดอุ้ยโอ้โหมาตอนไหนวะอุ้ยโอ้โหไปอุ้ยเหลือหนึ่งนัดสุดท้ายอุ้ยสุดยอดอุ้ยอุ้ยเป็นไงฮะเหี้ยจะลุม SHONiN เหรอโอ้อันนี้นี่เกินไปโอ้โอ้โหกูโคตรกูใช้โคตรคุ้มค่าโอ้โหกูยิงไม่โดนเลยลูดโคตรไวปืดปืดปืดอ่ะผมไม่ได้คิวเฉยเมื่อกี้โอ้โหยังกระโปล็อกตามตัวอ้าวอย่างงี้ไม่ไม่ตลกอะไรเพื่อนยิงกูไหมอ่ะยังมันมาตอนไหนอ่ะเพื่อนไม่ดูให้เลยอ่ะโอ้เราล่อไปยี่สิบคิวแล้วเวอร์มากโอ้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 เกือบตายเกือบเดทอุ้ยเชื่อคนเต็มเลยอู้ไอ้เชี่ยเอ้ยมันให้เม็ดเดียวเลยอ่ะโอ้ยไม่ตายเฮ้ยจูบขนาดนี้ยังไม่ตายได้ไงงามมากหืม โอ้ มันเยอะไป โอ้โหย อย่างเถื่อน เป็นไงอ่ะ ปืดเดียวพอ โอ้โหลูกซองคู่ เต็มหน้าเลย โอ้โหทำไมมันยิงเร็วงั้นน่ะ นะขอดูหน่อยดิ อ๋อเหี้ยมันยิงโอ้โหฉลาดว่ะมันยิงนัดละไอ้นี่กูนึกว่ายิงพร้อมกัน ยิงติ้วจิ้วจิ้วเหี้ย หัว ว่าอยู่ทำไมมันเร็วจังวะ ไม่โคตรเร็ว โอ้โอ้เต็มหน้าเลย หืม โว้ โอ้ โอ้ฮะทำไมเพื่อนไม่ยิงอ่ะไอ้เหี้ยเพื่อนใจสึก โอ้ เอา โอ้โอ้ โอ้ โอ้โหมันเยอะมาก อุ้ย อุ้ยเยอะยี่ห้านัดเหมือนจะไม่พอ โอ้ เดี๋ยวกูจัดห้าสิบนัดแม่งเลย โอ้ยมันโหดโหดหัวโหดโหดหัวอะไรอยู่นี่เนี่ย โอ้ไอชิบมันอยู่ข้างใน โบร ไม่โบร มันน่ะ โดนกูล้อหลอกไปดิมึง อุ้ย ปืนพก บ้าน่ะ บากันน่ะ นี่ไง ถ้าเล็งหัวขอสามสี่นัดพอ โอ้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  โอ้ เกิดรอบด้านเลย อุ้ย เออ กูปิง นิดหน่อย เพื่อนๆก็ลองไปแต่งกระสุนเพิ่มสักห้าสิบนัดดูนะ ยี่สิบห้านัดมันพิ้วจริง แต่ว่ามันเหมือนจะยิง แบบต่อเนื่องหลายๆตัวไม่ได้นะ ต้องลองครับเรื่องนี้ โอ้ ปิงนิดปิงปิงหน่อยนี้เอากูใหญ่นะ เออ วู้ วู้โอ้ มันเยอะมาก โอ้โห แม่งโผล่มาพร้อมสะพาย SHONiN งอม โอ้ มันเล็งรอเลยอะ โหดมาก มันรู้อนาคต ฮะ ฮะ โอ้ยเฮ้ย กูยิงไม่ตาย กูประมาท sorry โบ เมื่อกี้ประมาทมาก แบบประมาทเจง อุ้ย อุ้ย ตรงนี้ฐานเกิด เป็นไง แปะ ฮะ อ่ะ กูยิงไม่ตาย The fuck อุ้ย ไม่หลบหลบหลบเพื่อน เอาเฮ้ย กูไปวางอะไรข้างบนวะ โอ้โห เต็มหน้าเลยสไน โอ้โอ้โอ้โหสตัน ห้าสิบแปดคิวทีมนู้นมันจัดไปเจ็ดสิบสองคิวแล้วว่ะมันข้างจัดอะ ข้างจริง อุ้ย อุ้ยระยะ กูยังยิงโดน อุ้ยอุ้ย โอ้ เออ โอ้ยชิโมสองตัวเฮียเออเหอะ สุดยอดมากเพื่อนมีแบ็คเว้ยกูมีแบ็ค สวยกูทำลายทิ้งให้หมดอ่ะนี่ไง เอาของศัตรูเหรอเฮียกูก็ ทำลายทิ้งไปแล้วไม่ใช่เหรอทำไมมันไม่ได้วะ อุ้ยเหี้ยพลาด โอ้โหย อุ้ยเจอ อะ ยืนนิ่งเหรอ มารีวิวปืนครับไม่ได้ชนะ จัดไป อุ้ยไอ้เหี้ยกูยิงไม่โดนเลยมัวแต่แบบโฟกัสอะไรวะเมื่อกี้ เฮ้ย มาไงเนี่ย โอ้ย เชี่ยโดนโคตรสวย โอ้ ชีวิต โอ้โอ้ ยี่ห้านัดไม่พอจริงๆ ต้องหมั่นเติมกระสุนเลยนะ ต้องขยันนะ อ๋อ อุ้ยเย้ย โอ้หน้ากำลังเบลอเลยมึงเข้ามาไงเนี่ย อุ้ยเชี่ยนึกว่าไม่ตายไม่เอ้ยจะหายใจความหมด อุ้ยหัวทุกเม็ด อ่ะอ้าว อ้า นี่ไงเป็นไงเอาเอ้ย ไงอ่ะเป็นไงอ่ะ เฮ้ยกูได้อันนี้ด้วยว่ะ หมดเวลาอยู่แล้วกูไม่ได้อะไรตอนนี้วะ ได้ป้อมปืนด้วยอ่ะยังโหดอ่ะไหลจนได้ป้อมปืนอ่ะ โอ้โหสุดท้ายเราก็แพ้นะครับ จบไปที่เก้าสิบสามคิวนะครับทุกคน ก็ ลองเอาไปเพิ่มกระสุนหน่อยแล้วกันนะถ้าใครแบบชอบ multiplayer นะผมว่าโหดเลยอ่ะ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปรีวิวปืนต่อไปหรือทุกคนต้องการให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์บอกมาได้เลยนะครับผม